คิดใคร่ครวญตามพระคัมภีร์มัทธิวบทที่สิบข้อ สามสิบสี่ถึง สามสิบเก้า อย่าคิดว่าเรามาเพื่อจะนำสันติภาพมาสู่โลก เราไม่ได้นำสันติภาพมาให้แต่เรานำดาบมา เรามาเพื่อจะให้ลูกชายหมางใจกับบิดาของตน และลูกสาวหมางใจกับมารดา และลูกสะใภ้หมางใจกับแม่ผัว และผู้ที่อยู่ ร่วมเรือนเดียวกัน ก็จะเป็นศัตรูต่อกัน ผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเรา ก็ไม่มีค่าควรกับเรา และผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเรา ผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา และผู้ใดที่ไม่รับเอากางเขนของตนตามเรามา ผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา ผู้ที่จะเอาชีวิตของตนรอดจะกลับเสียชีวิต แต่ผู้ที่สู้เสียชีวิตของตน เพราะเห็นแก่เราก็จะได้ชีวิตรอด คำถามเพื่อการใคร่ครวญ หนึ่ง ทำไมพระคัมภีร์เริ่มต้นในข้อ สามสิบสี่ ว่า อย่าคิดว่า ท่านเข้าใจว่าอย่างไร ความหมายคืออะไรในความเข้าใจของท่าน สอง ท่านเข้าใจความหมายของคำว่าดาบคืออะไรในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ และอะไรคือดาบที่ท่านเผชิญอยู่ในวันนี้หรือในช่วงที่ผ่านมา ลองคิดใคร่ครวญให้พยายามสิทธิ์ของพระเจ้าได้เปิดเผยกับท่าน สาม อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราไม่มีค่าควรกับพระเยซู ท่านอยากเป็นคนที่มีค่าควรกับพระเยซูหรือไม่ ลองอธิษฐานให้พระเจ้าเปิดเผยว่าสิ่งนั้นคืออะไร หรือเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใด ที่กำลังทำให้เราไม่มีค่าควรกับพระเยซูคริสต์ สี่ การรับกางเขนหรือการแบกกางเขนตามพระเยซูคริสต์สำคัญอย่างไร อะไร คือกางเขนของท่านในวันนี้ ท่านรู้สึกยากลำบากในการแบกมันหรือไม่ อธิษฐานใคร่ครวญขอให้พระญาณสุดพระเจ้าสำแดงแก่ท่าน ห้า พระเยซูคริสต์ กำลังสอนให้เรารักคนที่เรารัก หรือคนในครอบครัว เช่นบิดามารดาพี่น้อง หรือคนที่เรารักหรือไม่ ถ้าเราอ่านจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ พระเยซูกำลังสอนให้เรารักคนต่างๆเหล่านั้นใช่หรือไม่ ท่านเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้อย่างไร ลองคิดใคร่ครวญ หก มีอะไรไหมในวันนี้ที่ท่านรักสิ่งนั้นหรือบุคคลนั้นมากกว่าที่จะเดินติดตามพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าช่วยท่านสามารถสำแดงความรักได้อย่างถูกต้อง และเพื่อท่านจะสามารถมีชีวิตที่เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านมีชัยชนะขึ้น ขอพระชนะของพระเจ้าที่ท่านใคร่ครวญในวันนี้ได้รับการเปิดเผยและสำแดง และได้รับกำลังมาโดยฤทธิ์เดชพระยามสิทธิ์ของพระองค์ ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าท่านเผชิญสิ่งใดอยู่ แต่ถ้าวันนี้ พระเจ้าพูดบางสิ่งบางอย่างกับท่าน ขอให้ท่านมีชัยชนะในสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยและสำแดงแก่ท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ